สวัสดีครับ ขอแนะนำนะครับ อาหารที่หาทานยากของทางภาคเหนือเราอะนะครับผม เรียกว่าปูอ่องนะครับ ปูอ่องจะมีรสชาติกลมกล่อมนะฮะ หอมมันปูนา เข้มข้น ถ้าเคี่ยวนานๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอาช้อนตักให้ดูนะฮะ ว่าโอ้โห มันจะเหนียวข้นขนาดไหนนะฮะ อันนี้ก็คือเราเคี่ยวซะ โอ้โห บอกได้เลยนะฮะว่าถ้าใครอยู่ในห้องนี้นะครับ จะหอมตลบอบอวลไปทั่วห้องไปหมดเลยนะฮะ ก็จะหอมมันปูนานะฮะ แบบเข้มข้นอย่างนี้เลยนะฮะ ปรุงรส โอ้โห ปรุงรสชาติให้อร่อยด้วยสูตรของทางร้านปูอ่องไฮโซนะฮะ บอกได้เลยว่าใครได้ลิ้มลองรสชาติก็จะติดใจนะฮะ สามารถทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลย ทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวร้อนๆ จิ้มนะฮะ โอ้โห สวรรค์เลยอะนะครับผม ทางร้านปูอ่องไฮโซนะฮะ ก็จะมีปูอ่องให้เลือกนะครับ จำหน่ายเป็นแบบถังกิโล ถังกิโลก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอ้โห แล้วเราก็สามารถเก็บไว้ได้นานด้วย ถ้าแช่ช่องฟรีซนะฮะ เก็บได้เป็นเดือนๆ เลยนะฮะ ทานได้ทั้งครอบครัวนะครับ แล้วก็จะมีแบบถังครึ่งกิโลนะฮะ ครับ ก็เล็กลงมาหน่อยนะฮะ ครับ แล้วก็จะมีแบบกระปุกเล็กนะฮะ ก็คือกระปุก 100 กรัมนะฮะ โอ้โห สำหรับพกพาหรือว่าสั่งมาทาน เปิดทานได้เลยนะฮะ ไม่ต้องปรุงรสอะไรอีกแล้วนะฮะ ครับ แล้วก็นี่เลยพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำพริกปูอ่องไฮโซนะฮะ ครับ อันนี้คือเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะฮะ ที่จัดทำมาให้สำหรับลูกค้าคอปูอ่องที่เขาเรียกว่าชอบความเผ็ดแซ่บมันปูนะฮะ ด้วยสูตรพิเศษของทางร้าน จึงทำให้ปูอ่องกับน้ำพริกปูอ่องไฮโซเนี่ยนะฮะ ครับ ได้รับความนิยมและยอมรับของลูกค้ามากมายเลยนะฮะ ตอนนี้อยากทานแล้วใช่ไหมล่ะครับผม ทักสั่งเข้ามาในอินบ็อกซ์กันได้เลยนะฮะ ครับ เหนียวๆ อย่างเงี้ยนะฮะ โอ้โห ข้าวเหนียวจิ้ม อื้อหือ ร้อนๆ นะฮะ ขอบอกเลยนะฮะ อร่อยมากๆ เลย ทักสั่งเข้ามาได้เลยนะฮะ ตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ